กอนซาเลซโค้ชเกาหลีใต้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังแพ้ไทยศึก VNL สองพันยี่สิบสาม จากกรณีทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเก็บชัยนัดที่สองได้สำเร็จในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามถึงศูนย์ เซต ปิดฉากสนามแรกได้อย่างสวยหรู ล่าสุดหลังการแข่งขันกอนซาเลซโค้ชทีมวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้ดูเหมือนจะผ่อนคลายกับความพ่ายแพ้ดังกล่าวแล้ว หลังโพสต์โซเชียลกำลังกินซุปถั่วเลนทิล ของตุรกีอย่างเพลิดเพลิน เพลิดเพลินกับซุปถั่วเลนทิลครั้งสุดท้ายในตุรกีขอบคุณทุกคนมากๆ ตุรกีจะอยู่ในหัวใจของเราไปตลอดชีวิต สำหรับทีมชาติเกาหลีใต้ผลงานไม่ดีในสนามแรกแพ้สี่นัดรวดจบบ๊วยอันดับ สิบหก ของตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชั่นลีก